บาทหลวกรู้ไปไหน จะม้วนโรคฟัง อาจารย์ไม่บวชน้ำจักตีมพอได้โรจักซีนจักตำฉันบวชได้ตีแล้วลูกวันก่อนป้าไปตรวจสอบที่โคนางโดย ก็ก้อยไหวปัจจัยปลาเปียกเล่นปานตะงาน เล่นใจก้อยไหวปัจจัยให้ แล้วเพื่อนอียิงอยู่แล้วยังหนังโลอยู่ ก็อียิงอะกับปลาแล้วตอนหน้ากว้างไม่เตโกจอกประกาศ ที่เตโกจอกว่าข้าแต่พระคุณเจ้า กูเล่นไปแล้ว นั่งอยู่กำตายห้อง ก็มันนี่ข้ากับพระคุณเจ้า มึงกลัวก็ยิง ก็มีตื้อปืนมานั่งไหว้ปลาล่ะท่านไม่เห็นอย่าเที่ยงนะ มึงเห็นไหมว่าปืนผมมาเห็นไหมว่าปืนแต่ผมได้ยินตอนที่ไหว้ปัจจัยคนยิงนั้นหนูมึงไปคิดเด็กถึงแรงเนี่ยโลกซอง ไหนโลกซอง เอามันตะโลกซองเฮ้โลกซอง ตึงโลกซองอันไหนรอดแต่ว่าเดียวล่ามเลย ปรักตายอยู่ที่ แต่ผู้ตายอ่ะการเกี่ยวข้องกับวงการปืนเป็นผู้ตายแต่น้อยเนี่ยในงานนั้น มึงรู้เพื่อว่าเกี่ยวข้องกับวงการปืนผมฟังประวัติโคจอกก็ว่าประวัติของผู้ตายมีดังนี้ ผู้ตายโลกเก้า โลกตั้งเก้าคนต้องไปเรียนหนังสือแต่ว่าไม่ฉลาดตากับโลกโบ โลกคนปีอายุ38ได้เมียเจอแม็ก โลกคนน้องอายุที่บอกเจอเอ็ม ผู้ตายมีล้าน3 คนคนที่หนึ่งอายุ3 ขวบคนที่สอง 5คนที่สาม 7 3 5 7ปืนมาเลย ปรักตายอยู่ที่ บ้าอย่างใดปกติ เดี๋ยวแก่งนักหน้าบากันไม่บาเพื่อปลูกลูกตอนพอลูกตอนชุกเจอกัดไปดักไปเตะต้วนตอนดักปอมเลยในป่าลูกตอนไอ้อันโมจะรายการวิทยุแรงมาจัด มันประกาศก้าวพยากรณ์อากาศตุ้งกูขี้กราดประกาศเรือมันว่าช่วงนี้ในเขตพื้นที่ปากพนังฝนตกเป็นครั้งคราว ว่าตายโอ่งแล้วลูกตอนกู กันก้นต้องเป็นกลางข้าวไม่ประกาศแล้วว่า ลงทุนเจอกัดเลย ลงทุนเบลอเลย ทำไรก็ไม่จำก้าวเหลืองจำไก่ใบ เราว่าแหวใจมันก้าวไปในวัดก้าวไปในวัดไปใจมันไม่รอคุณว่าปั๊มเห็นเขียนว่าบางจาก มึงฮะ ว่าใจเด็กปั๊มหัวลานเป็น แต่อมวอน อะไรปลาอะไร บา โอเกนบางจัก ไปนึกว่าปั๊มก็เจ็บดื้อ เพื่อนนี่ไต ไม่แต่ปกติครับเดี๋ยวดอนนั้นกันแรงเลยยิง ยังปืนนะ คนดีไม่ต้องตื้อปืนหรอก คนดีนี่ตื้อธรรมะธรรมะคุ้มครองเราได้ แต่ถ้าเพื่อนยิงเราแต่ธรรมะก้าวขว้างให้มา ถ้ามันยิงเราตายแล้วใครรับผิดชอบ ถึงมันยิงเราตายมันก็ต้องขึ้นศาล มันขึ้นศาลนะแต่กูขึ้นเมรุล่ะ กูยอมขึ้นศาลโอ้ตา ขึ้นศาลยังหลายล้านไม่ใช่ติดนั่น แต่ขึ้นเมรุทำใจยังกี่ร้อยล้านแล้วกันล้นวานแล้วติดถึงร่างไทยนู่นแหละ มาอยู่ปัจนั้น กันแรกแล้วดอน มึงใจแต่ต้องดอนเผื่อนี้ยิ่งคอยยิ่งพี่น้องเอง ยิ่งใจพี่น้องเองเครียด เห็นไหมย้อนนะกูลงอบตระยำใจ พี่น้องใครพี่น้องกู เปียกลงแต่เปียกไม่ต้องว่างกันบ้านเราวันใจเปียกหยอกกลัว หยอกกลัว พอถึงวันกูเหลือแกแม่มหยอกกลัวไปเอิ้นชาติ แพ้กันแล้วแพ้ ใช่แต่แพ้ไม่ตัง ไม่ตังแพ้แพ้แกยองเงินมานโยบายพวกประนี้ก็ว่าแล้ว500ไม่ต้องแลง 1,000ต้องแบ่ง1,500ยิงลูกโดด2,000ตึงโกรธกับกูใจ
นี่กูทุกได้ที่แกตาตุกวันซื้อจวนเมียแต่ว่าแต่อันนี้ มึงบอกทีนี้กูใจลงได้เองแต่กูยังไม่เอาแก่ความตั้งเลย นี่ ก็อยากได้แก อะไรปีอะไรก็ปี ปี แสดงว่าที่กูไปกินน้ำจ้ากูเจ้าแสดงว่าคนจีนนั่นแกนี่ คอยคนจีนนั้น กูน้อยแต่กูปี คนเหลืองกัน กูปีดูดับจ้า มันปนันนะแก ร้อยกว่าป้ามึงไปโยกผังเนื้อไปโยนั่นไหมกูไปโยได้ ไปโยรู้หมดกินว่าปัจจ้าเนื้อปัจจ้าเน็ตนี่ ร้อยมึงไปโยน้อยกูไปโยจากวัดแผลกูมาจุ่มไปกลัดไกลวัด ร้อยกี่แผลเจือคนเหลือง แผลไม่ใช่แผลเจือเลยน่ากล้าว่ามีไกลวัด2,900จริงเจ้า น่ากลัวว่าป้าเป็นละตายไกลวัด2,900กูน่ากลัวกูใจน่ากลัวอันนั้นไม่อยู่นี่ มึงรู้แล้วว่าโตไกลวัด2,900มา2,500นี่กูว่าเดี๋ยว400นู่น มันกว้างมากกูเล่นอย่างไร นี่กูยืม2,900นะแต่กูมาเร็ว เขาไล่หลักไกลวัดกันเลย คือมันมีได้ไหมแบบว่า ที่รำคาญมีตายโหงไอ้ใด หันกับแม่กูรบกันไม่จะได้กันตี คอยให้โตเพื่อเปรตไปจะวิจารณ์สู้เน้นมันจะวิจารณ์เตี้ยกูส่งเสริม แม่มึงมันทำมันเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน แม่ต้องให้แกใกล้ของว่าป้ามันเสื้อแกงไก่โค้งรูปแม่ต้องไก่โค้งนี่ไก่ดีว่าเพื่อน กูเลยนุกที่ตายไก่โค้งรูปแกไก่แบบขึ้นกับเลยกับประชาชนมึงเล็กตรงซื้อมั้ง แม่ต้องก็ไก่กล้วยทอดแต่แกร้อยของแกไก่แบบไม่กี่จิตไก่ไม่กินจิตเพื่อกล้วยทอดนั้นรสยอดชูนั้น มึงเล็กกูไปเจอลูกมอนั่นแก20 บาทเดี๋ยวนี้ไม่จะได้100 เม็ด กูไปเจอกล้วยแก๊กแม่ต้อง20 บาทนี่ได้เป็นหมื่นเม็ด ต้องแม่มึงตอดกับกล้วยเตือนนะเจ้า จะแม่ส่งเสริมจุนกู มันมาเป็น
เดี๋ยวพอหน่อยแกขับรถที่รอลงไหนเลยเนาะ
ขับไปพื้นนี่
เดี๋ยวนั้นแกตุกได้เรือไปได้
เรือกูนี่
เรือหางเรา
แต่ที่รอได้ตุกเรือหางยาว
เรือที่รอกันดีๆว่าวันนี้พอเรือในร้านเพื่อตาย
ตายหลง
นี่แหละก็
เฮ้
ตัวเราใหญ่ก็เราอีได้เลยแม่
เออ
กระโบง
เดี๋ยว
อยากกาแฟกับมึกตีนึงจ้องจอก ว่า ข้าวเหนียวปอกกินหนอละครับ ขยันมาทำเต้าละ น้ำตีเรียนก็กินได้สบายใจ ตั้งปัดไทยรัฐนะ ตลอดมาถึงนุ่มจีน มีแองมีน้ำแก้ว แก้ว แก้วโอ้ ไม่ใจจะแกงกูด ตั้งแกงเนื้อหัวใต้ใบกรูดนะแก้ว แก้วโอ้ พูดซ้ำงอปากกรูดกับโลกี ร้อย เกลียด กับกรอนเราเหยียกกี่ไต กูเกลียดได้พอได้กับกรอนเราก็เหยียกมา นี่พอนิ่มหน่อย อันเดียวกันรบพอกูจำได้ไหมใช่ พอรู้ตายแล้ว เดียวกันรบพอกูโตก็กับกรอนมันเหยียกกูแก่ตาย พอกูลั่นสุนตอดปูนะ รู้แล้วว่าลั่นสุนตอดปูแต่ว่ากับกรอนเรียก ควรแก้มาหานคนมาหานครับเบ้าแล้ว พอคนมาหานครับกูตั้งใจว่ากูนอน ให้บาดใจ พอไปถึงนอน
วิทยาแกจัดมากาเจ
วิทยาแกจัดมากาเจ
ใช่ลงเลและไปดักอโปงปาง
ว่าลงเลลงไปดักโพงพาง
น่าจะเริ่มกินเหล้ามันเมาแล้วกลางล่าง
ว่ากินเหล้าเริ่มเมามันกลางลาง
จะเริ่มกินไวน์เมาแล้วกลางล่าง
ว่ากินไวน์เริ่มเมาแล้วกลางลาง
เฉยเหยียดมาช้างอยู่กลางสภาพอแล้ว แล้วก็ติดคุกกันทั้งคณะ ถึงผู้ใหญ่พิจิตรเรืองฤทธิ์รับมาก็ติด คุกได้ไม่ทราบว่าเดือดร้อนไรถึงใหญ่ปีไปแล้วครับ ก็หมิ่นประมาทเขาน่ะสิเราก็ม่อมไม่ได้บอกนามสกุลสักคนเดียว ไม่รู้ชวนน้อยไม่รู้ตูเจ็บน้อยไม่รู้จะเริ่มน้อย แต่ประชาชนก็ติดคุกมามากพอมากเพราะลักษณะอย่างนี้ อันนั้นม่อมแม่ตรงราวกระตุกนกก็เล่งแค่ลาดตนเรียง ว่ากฎหมายเมืองไทยเหมือนกับใยแมงมุม กฎหมายเมืองไทยเหมือนกับใยแมงมุมยังไงพอใยแมงมุมมันติดตามแมงบี้กับปีเทือนี่ จางไม่จะติด เคยเห็นจางติดใยแมงมุมไหมไม่มี มีแต่แมงบี้กับปีเสือไปเห็นไหม เผาเลยพี่น้อง มีอะไรผมรับผิดชอบ <laughs> เสียงปราบชัดเจน คนตั้งไงเป้า คนโยนในตำลาย นี่ติดร่างนู่นนอนเก้าเก้ยเข้าปลายดำนู่น เอาแต่ขวดเปล่าๆน้ำมันก็ไปข้างหน้ากรุงเทพต้องเป็นทะเลเพลิง โรงพยาบาลศิริราชจะต้องหายไป ติดเดือร่างนงอย่างนอนเปรตอยู่แก่กรุงเทพ แต่อย่างน้อยๆเราก็มีศาลสถิตยุติธรรมขอให้ความยุติธรรมกับพี่น้องประชาชน ศาลพึ่งได้ศาลยุติธรรมนะผู้ใหญ่บูล เราก็ม่อมไม่เตี้ยงม่อมแม่ ศาลยุติธรรมศาลพึ่งได้จริงแต่คนอยู่ในศาลโดไม่รู้ยุติธรรมสักกี่คน อย่าว่าแต่ศาลเมืองลุงศาลเมืองคอนศาลเมืองบีศาลน้ำท่วมปีนี้ก็ยังไม่ยุติธรรมเลย ศาลน้ำท่วมก็ไม่ยุติธรรมแล้วหรือพระเจ้าครับไม่ยุติธรรมยังไงอาศาลน้ำท่วมคนรวยได้เป็นชอบแบกไม่รอต้องเอารถมาค้น คนจนได้3 โล
ถึงผมไม่จริงใจกับใครแต่หลอกคอลุย ปลูกไว้เน้น
ปลูกมะละกอครับเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง
กับเศรษฐกิจพอเพียง
พอได้ขายนะปุ่นนะ
พอได้ขายครับว่างนี้ปลูกหลอกคอพออยู่ได้
ปลูกมะละกอพันธุ์อะไร
ที่ขายดีอะ
พันธุ์แขกดำเหรอ
พันธมิตร
อ้าว พันธุ์อะไรนะ
พันธมิตร
มีด้วยเหรอมะละกอพันธมิตร
ครับ
ไปได้มาจากไหน
จำลองให้ลูกน้อยมาจ้องตุ้ง เรียกวันไปประตวง
รู้ได้ไงว่าเป็นมะละกอพันธมิตร
เว้นเวลาจุกหัวลูกเรื่อง
ลูกเรื่องผมตื้อว่าโลกก็พันธมิตร จริง แต่ว่าว่างนี้ใจไวแล้วขอนชาติแล้วโอ้ทำไมเป็นคนอย่างนั้น ทำงานอะไรไม่เอาจริงเอาจังสักอย่างเรากระหม่อมไม่ชอบโลกก็นั้นถ้าเป็นคนนอกท้องวัวกบไม่ได้ทำไมแล่ปลานอกเรื่องดีพอป้าแล่เนื้อในแดงแปลบ ขอนชาติ ข้ามาพบ องค์ราชาในกรุงศรี นี่ปุ่นนายในป่ากายใหญ่ผู้นี้ บอกเราที่ว่ามีความตามเรื่องใด เอานายพูด แล้วเรื่องการอะไรเกี่ยวกับการสู้รบเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้าง การสู้รบตอนนี้กำลังดูเดือด ควายแดงกำลังจะหนาควายตะบึนทีนี้กรรมการเนี่ยว่าคือนายนำนักมวยต่อยได้ใจมึงพูดเรื่องอะไรมวยจองแก๊สกับเอา กูหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับสู้รบปรบมือระหว่างยักษ์กับมนุษย์อ๋อตอนนี้กำลังรอของพุทธยายชราผู้นี้เป็นใครยายชราผู้นี้เป็นผู้ที่ต้องลงโทษ คือลูกเจ้ายายนี้เป็นนายกครับราชโอรสศักดาก็เราตามที่คำสั่งหม่อมพ่อผมจะนำมาเพื่อจะให้หม่อมพ่อนี่จัดการประหารชีวิตแน่นอนที่สุดยาย ฉันเสียใจด้วยนะที่ชีวิตของยายก็อยู่อีกไม่กี่ผืนผ้าแล้ว แต่ยังกระทำในเรื่องเลวร้าย ก็จะต้องโดนประหารชีวิต เข้าใจหรือเปล่านี่ตันกินโต๊กตันตั้มโต๊กแล้วกูทำถูกต้อง นายพูนจัดการพายายชราผู้นี้ เข้าไปขังตัวไว้ก่อนและจัดการประหารชีวิต
กันว่าได้บอกว่า
เป็นเบาหวาน ไอ้เกลือกูเป็นเบาหวาน คือใจแม่ได้เกลือมึงไม่รอดเลย คือกูยังอยู่มึงเป็นมะเร็ง ไอ้ตัวลังอันก็ยัน
เด็กต่ำโล่งครับ
อย่าเปรต มาแต่งงานนะเกลือนะ
เออ
ร้อยเกลือกูบอกว่าเกลือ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  เกลือ
เฮ้ย
ไอ้ยันอย่างไรมา
ไอ้ไร
ไอ้กากเว้ยก็ยองเดี๋ยวไงกูก่อน
ไอ้ไร
กากเว้ยก็ยองเดี๋ยวไงกูไปอ๋อนั่นที่ได้โพดไอ้เกลือแกงเป๊กและโคตรดิ ที่ว่ากินเสร็จที่มาหน้าที่เดี๋ยวตำมันเลยอย่างนี้เกลือ ฮะกูกินเสร็จวันนั้นที่มาหน้าที่เดี๋ยวกูนั่งปัก เดี๋ยวถึงกูลงตากย่าง กูตากดีนี่ดำจอมักก้อยมันแกล้งกูก้อยริมต่ำดำจอกูควิดได้กำ
ร้อยจะเมื่องั้นตากยากับก้อยเลยนะ
ไม่ดีนะเกลือนะ
เออ
ร้อยไอ้เกลือกูกล่าวว่า ไอ้ตัวล่างอันใครไอ้เกลือ
ลูกน้องกู
อ๋อ ชื่ออะไรอะมึงไอ้เจ๋ง
อ๋อ ไอ้รวยร้อย
ไอ้ตัวล่างนู่นลูกน้องรู้เหรอ
เออ
เจอได้พูน
มาปรามนะกูเจ๊งๆกว่าเหนียวเมียกูจุบใจห้องมึงละ จะปลีดไปเลย
โรยมันจมๆเลยไม่ได้
ทำไรเกลือบางนี่ช่วยอยู่บ้าน
เราปลูกปาล์ม
ปลูกปาล์ม
เออ
ได้เจ้ากี่แป้นตรงนี้
ค่ายน้ำ
อ๋อ
มันลงกันดังครกกว่า ไอ้โกนี่
ช่วยเลย
กูก็จะยังมาไหนคือต้องเล็กเจ้าต้องทำไร
ไอ้ร้อย
ไอ้มึงใกล้น้ำปั๊มกูได้แล้วล่ะ ร้อยได้คือกูว่าเลย
เห็นในเจ้าเช้าไอ้เกลือ
เดี๋ยวใจมาเลยลูกซ้ำดีใจตายแล้วไอ้ได้พวกมันอาบน้ำเปล่าอะไรปีแล้วนู้
ว่าก็มิ้นมาปักได้ก้าวแก่มาเลย
ได้เกลือนะ
เออ
มาบ้านเรากินเหล้ากันวันนี้กินเหล้ากันไปเจอเหล้ามาได้เกลือ
พอเกิดเสร็จตึงหม้อก็เหยียบเปรี้ยให้เลย ตึงหม้อมันไม่รู้ก็เหยียบลืมมาเพื่อแกเหยียบลูกเม็ดเม็ด เรามาถึงบ้านพวกห้าไม่ปอกแกเหลือปอนค่ะ
อียัง เจ๊
ได้เรื่องงามในยามเลียวกัน
นี่มาในงาน
เดินทางไกลเส้นนี่น้องน่าจะพาแควนมาเตะ
ที่กรุงที่
นำรัตนาราโรรถรา
หรือมาได้งานที่ราชธานี
เราก้าวเดินเดิน
พงพี่กันที่มาในงาน
เราเป็นพ่อเจ้าบ้านยัง
กามาที่บางนี้
มาแต่งกับนารี
มาที่ด้าน มาได้มาได้งานเที่ยงกูเที่ยงกู
อ๋อ
เที่ยงกูอย่าลืม จำไม่ได้มึงเที่ยงกู ไม่ดีไหมเกลือ
ไม่
เออไม่จ่ายเกลืออะไรวะเนี่ยเกลือ เป็นพื้นได้วันเละป้อม
กายกู บอกว่าอะไรกันวะเนี่ยบอกว่า
เป็นบ่าวาน
เออ
ตายแหละเกลือกูไม่รอว่าน คือใจแม่เลยเกลือมึงไม่รอดเลย คือกูยังอยู่มึงเป็นมาแรง ไอ้ตัวลังอันก็ยัน
เด็กต่ำโล่งครับ
อย่าเปรต มาแต่งงานนะเกลือนะ
เออ
ร้อยเกลือกูว่าเกลือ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  เกลือ
เฮ้ย
ไอ้ยันอย่างไรมา
ไอ้ไร
ให้กากเว้ยก็ยองเดี๋ยวง่ายกูก่อน
ไอ้ไร
กากเว้ยก็ยองเดี๋ยวง่ายกูไปอ๋อนั่นดีได้โพดไอ้เกลือแกงเควกและโคตรดี ที่ว่ากินเสร็จที่มาหน้าที่เดี๋ยวตำมันเลยอย่างนี้เกลือ ฮะกูกินเสร็จวันนั้นที่มาหน้าที่เดี๋ยวกูนั่งปัก เดี๋ยวดึงกูลงตากย่าง กูตากทีนี้ดำจอมักก้อยมันแกล้งกูก้อยริมต่ำดำจอกูควิดได้กำ
ร้อยจะเมื่องั้นตักยากับก้อยเลยนะ
ไม่ดีนะเกลือนะ
เออ
ร้อยไอ้เกลือกูกล่าวว่า
มาจ้าน น้อง ยังไม่ใจก้อยข้าว
ไม่ใจขายข้าวไงนี่ก็ชอบหลอด ฉันทำไรอยู่บ้านอ่ะ
ผม หาพึ่งครับ
อ๋อนี่หาพึ่งใครอ่ะ
ครับ เนี่ยไปเล็กป่าไม้ขวดหนึ่งน้ำพึ่งเลยใช่
ขวดอะไรเนี่ยน้ำพึ่งแท้แกอยู่อ่ะ
น้ำพึ่งแต่เดี๋ยวขวดหนึ่ง400ว่า
โอ้เพียงเนาะ ไปบ้านผมล่ะ
อันเตือน
ไปบ้านเราพึ่งทำรัง ค่อยแล้วนุ่นบินได้แล้ว
นี่ จะพึ่งไรค่อย
ไม่ใช่พึ่ง
ไอ้ร้อย
น้องเอียง
เห็นว่าพึ่งทำรัง
เดี๋ยวมันเพิ่งทำคุยบอกเพื่อว่าทำนานแล้ว
เอากูจัดตายโหงเราไป เราได้ตายจะละบ้า มาพึ่งทำรัง จัดอ๋อน้องมันน้ำมัน น้ำมัน แม่ค้ามาจากนี้คนกับเรามาตั้งข้าว แม่ค้า ไปหน่อย โอ้ ไม่น้อยเลยกู นี่แม่ค้า มันทำใกล้เปื่อนมากกินเองมั้ง ก็ไม่ตายแล้ว ไม่ดีแม่ค้า
สวัสดีนะคะคือดีนะคะที่ร้านนี้นะคะบริการนะคะกับข้าวทุกอย่างเลยนะคะคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะคะคือทุกอย่างเลยนะคะคือน้องนี่จะบริการให้นะคะ
ไอ้เรื่องราว แม่เชี่ยเส้นมาแล้วมาพบกู แอมแปลกแปลกเป็น น้องเจ้า
ค่ะ
นี่ใครครับ
ค่ะค่ะทุกอย่างเลยนะคะคือไม่ว่าพี่ต้องการกินข้าวเลยนะคะที่นี่เราบริการเอ๊ะเอ๊ะ
ได้เลิกเจน ร้อยจริง
เป็นยบยบประมามันก็ ที่ไรไก
คอยร้องหลาน แสดงว่ามึงตุ่มได้แล้ว
ตุ่มแล้วได้เอิ้นแล้ว
ร้อยนักรา ดีเป็นตึงมาตัวเต่าน้อยเลย
เอียดว่ารอก
เจอเปลือ
ไอควีโน่
อ๋อ ไอควีโน่ เติบแล้วไม่เลียงเลียง
เติบเลยว่าซื้อไอควีโน่วิ่งขึ้นนนในวีโก้เหยียบเสียแล้ว
ตาย ก็เลี้ยงไว้ธรรมชาติมาเพียก็มันรู้กว้าง
เลี้ยงม้านายปุ่นแก้วจอบ
กับมานี่รู้ว่าคุณ จากไป5 ปี 10 ปีมาไม่เคยทรยศ มารักเจ้ากอง
จริงกันนะ
ครับกองพุ่มไปแล้วแต่มากกว่ารังตัวเต็มเอวแล้วเฮาไม่ต้องห่วง
เฮาเสียงดัง
เฮาตั้งตัว เฮาดำเปิ้นเดินไม่ไหวแล้ว ปันไหนเลยหรอมามึงปันไหนเลยแล้วมากูไอ้ปั่นกว่ารังดูไม่ใช่มาเตยโล ปันไหนเลยแล้วที่ว่าเราเปิดตู้กลางห้องไอ้ตึงตู้มันเปิดไม่ออกไอ้ล็อกไว้เลย
มาแต่ว่าปอมึงร้องกับแม่มึงละล็อกไว้เหรอ
แล้วก็เรียกไอ้เลย
ก็ว่าปปันมอกไอ้ตา
เอาลงเอา มันก็เบื่อใจดู เห็นนุกไปนะจริง เขากี่รอบกับเมียอ๋อไม่กูจัดหมดอย่าเคยมาคล้อง กับเมียอย่ามามั่วคนเราเพียงดูกันรักกันอย่ารบกันมีได้อิดมีได้อุ้ยพอเราร้อนให้ก็เย็นจะพอก็เย็นก็เราร้อนจะนี่กำใกล้กันตั้งปี กันเย็นเย็นร้อนร้อนหัวหน้านอนมาได้ตินไหม มึงไม่เข้าใจอะไร ห้าลมก็แรงห้าลม เวลาเมียป่าขึ้นเราป่าลง เวลาเราป่าขึ้นกายเมียป่า
ไม่เอาอ่ะถ้าตัวเองไม่วางลองก็ไม่วางอ่ะ
ไอ้ตัวใจว่าตัวเองไอ้วางก่อน ไอ้ตัวยิ่งไว้
ตัวเองอะไรวางก่อน
เที่ยงอยู่แบบนั้นตัวยิ่งก็ไม่ว่างตัวใจก็ไม่ว่างปลาต่ำๆไว้กลางบ่อแมวพาพ้น แมวมันก็ไม่ว่างพาไปจับตัวเลย มึงว่ากูโมโหไม่ได้ทำปลื้อกูแกงส้มไอ้หมู่บายโตตูมู ว่าโจ้ตันตั้งเกลือไข่อย่าไปเลย ฮันเนอไม่ลอยตำปลื้อเป็นปัญหาจำเป็นมีลูกเต้า กับผึ่งไม่ได้ผึ่งโลต้าไม่ได้ก็ลูกชายก็ได้ผึ่งลูกชายกูทำอะไรวันนี้จำอยู่บ้านฮันเนอไม่ทำไรพุทธลูกชายมึงมันชอบรถแตงฮะลูกบ่าวควรชอบรถแตง มึงบอกแต่ดูนี่คนตกแรงเลยอย่ารถตาแตงแต่โอ้มโจน้ำไม่ได้ที่รถแตงนี่ไม่ใช่รถน้ำแตง รถแตงเพื่อเจอรถมาทำให้เนียน มึงเข้าใจไหมป่ามาแตงติดเครื่องเครื่องมัวมาพูดเตือนหมด คิดว่ายามันจอก คิดว่ายามันจอกฮัน พูดวันเตรียม พูดเพลงร็อกมาตึงเตือนแล้วไม่รู้เพลงอะไรของเด็กแค่ยกกูกว่างไม่ตกมาตึงร้องอะไร
ที่อยู่ที่ไหน จะทำอะไร ที่อยู่ที่ไหนจะรักฉันไหมฉันรักที่เธอฉันเปิดรับฟัง
อยากได้เธอได้มาเคียงข้างอยากได้ดอกดาวอยู่ดีคนนั้นกับฉันหรือเปล่าซาไฟ
มึงว่านกเขากินข้าวอยู่ในกรงจักกี้ข้าวพลีดเลย เพื่อตกใจเพลงร็อกลูกเบาคู จักไต มึงว่ามันเปิดจนนกเขาร้องนักกู นักกู นกลงว่าบวิดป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 ิดบวิด มึงว่าเตือนแม็กอัน ตีตำพลือ จะเพลงอะไรของ แอมแปลกแปลกทำไมนี่เนื้ออาจารย์รามาไม้ไอ้นั่นก็เรียกว่าดนตรี ดนตรีเปล่าเอาโดยความมันดูเขาแต่ความมัน